เตรียมพร้อมสู่บทการสอบปลายเทอม โอเคครับมา อันนี้จริงจังแล้วครับ เรามาอยู่ปลายเทอมแล้วกับหนูอลิสา ใน part นี้ครับ เราจะลุยในสาม tier แรกกัน จี พี เอส แรก สาม ตัว ตอนนี้ผมให้เขามาปิกนิกครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ มันเรียนในประมาณ สอง ชั่วโมงปะ ยี่สิบห้า นาทีนี่ไง เราต้องไป presentation แล้วอะผมเพิ่งทำอันนี้เสร็จครับ จากตรงนี้ เอ้าหนูไม่ได้ปลาอีกหิวข้าวใช่ไหมเนี่ย
Papa.
น่าสงสาร โอเคไปกินข้าวนี้ open มีอะไรกินบ้าง มีแอปเปิล ผมไม่ได้ทำอาหารไว้เลยไง ก็เลยมีแค่นี้ครับ กินไม่ได้ด้วย empty open pack food อ๋อ เราต้องมีอาหารเนาะถึงจะสามารถกินได้ อันนี้ผมไม่มีปลาไง แล้วก็อาหารเน่าอยู่ในตัวสต็อก โอเค ไป งั้นก็กินแอปเปิลไปก่อน เก็บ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 
Sa.
ยี่สิบห้านาทีไง เราต้องไป present แล้วครับ โอเค ชิลอ่ะ พอลง ReShade แล้วโคตรชิลยังไม่ไป เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป เก็บของก่อน พอลง ReShade แล้วเราจะนั่งดูบรรยากาศชิลๆได้ไง แต่เสียดายที่มันไม่เหมือน Sims สามผมไม่สามารถที่จะวางของได้ครับ อันนี้เขา auto วางของเลย โอเค งั้นกินข้าว แอปเปิลไปสองลูก ก่อนไป แล้วเดี๋ยวเราไปไอ้นี่กันครับ ไปเข้าคลาสก่อนรอบแรก
Airshub.
นี่
Oh.
จะไม่ทันแล้วเนี่ย late late แล้วเดี๋ยว presentation ต่อเลยครับ คือถ้าวันนี้ไม่ได้ก็คือวันพฤหัสอีกรอบหนึ่งที่จะสามารถ แต่ผมอยาก present ให้มันผ่านๆไปไง เราจะได้ไม่ต้องมานั่งทำตรงนี้อีกครับ เดี๋ยวนะ ผมดูก่อน ตอนนี้เขาอยู่ในคลาส อันนี้มันจะต่อเนื่องกันเลยครับ ก็คืออันนี้เราเรียนเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมาเข้าคลาส art แล้ว เพราะผมลงวิชาศิลปะให้เขาด้วยไง แล้วก็ จี พี เอ ก็คือเราต้องรีบอะไม่งั้นเราจะไม่ได้ S ครับ แล้วจะไม่ได้ทุนเรียนต่อ ต้องรีบหน่อย ก็คือเข้าคลาสนี้เสร็จอาจจะต้องไป present อีกรอบหนึ่ง ไม่รู้ทันหรือเปล่านะ เฮ้ยมีคนปั่นจักรยานด้วยดู นาย ว่าจะไปนั่งตบปลาชิวๆดันติดคลาสครับ ลืมดูเวลา อุตส่าห์ไปนั่งปิกนิกเรียบร้อยแล้วอาหารก็ไม่มีข้าวไม่มีกิน <laughs> โคตรเซ็งนั่งสาร มันต้องทำอาหารไว้ไงเนาะ แล้วก็เอาลงไอ้กระเป๋าปิกนิกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยจัดการกินอาหารในกระเป๋า อันนี้ผมไม่ได้เตรียมอาหารไว้เลย ก็เลยไม่สามารถ Open Pack ได้ทำนองเนี้ย โอเค ใกล้เสร็จแล้ว น่าจะ late ไปประมาณสองชั่วโมงครับ เดินทางกลับมามหาลัยเนี่ย ดีนะมีไอ้นั่น เวทมนต์ โอเค เรียบร้อยหนู เป็นไงมั่ง Go to class ไป เรียนนี้เสร็จแล้วก็ไป present เขาจะวุ่นๆหน่อยครับ เพราะเขาต้องไปหลายตึก เราต้องไปเรียนหลายที่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเดินทางเยอะหน่อย แต่ตึกรวมก็อยู่ประมาณนี้แหละเนาะเนี่ย ก็คือตึกเรียนหนึ่ง อันนี้หอพักรวม ตึกเรียนสองข้างหลังปะ มันน่าจะมีแค่นี้แหละครับ ตึกเรียนอะไม่น่าจะมีเยอะเนาะ เราไม่จำเป็นต้องออกไปนอกเมืองไปเรียนไกลๆไง เพราะหอเรียนรวมมันก็อยู่แถบๆนี้หมดอะ สบายครับ ยิ่งมีไม้กวาดด้วยสบายเลย ขี่ไม้กวาดไปเรียน เป็นสาวแม่มดน้อย ใครมันเล่นไอ้นี้ผมอีกแก เพิ่งจะทำความสะอาดไปนาย ดู มันใช่ไหมเนี่ย เละเทะไปหมด หิวข้าวแล้วอ่ะหนูอ่ะ งั้นเดี๋ยวรอเขาเรียนเสร็จก่อนละกันครับ แล้วเดี๋ยวไป present กัน โอเค เรียบร้อย หน้าบู้มาเลยหนูอ่ะ โอเค น่าสงสารโคตร โอเค present ผมทำได้ไหม ลองดูดิ Give Final Present ไม่ได้ มันระหว่าง แปด ครับ ถึง สี่สามสิบ ก็คือเลยเวลามาแล้ว แล้วก็ต้องไอ้นี่ด้วย Weekday ก็คือต้องจันทร์ถึงศุกร์ทำนองเนี้ย ไม่ใช่ Wednesday ไม่ใช่วันพุธครับ Weekday ก็คือจันทร์ถึงศุกร์ เราสามารถ present ได้ โอเค เดี๋ยวผมกลับไปกินข้าวก่อนไม่ไหวแล้ว หิวข้าว เขาอยู่ไหนเนี่ย ชึบ อยู่บ้านแล้ว โอเค โอ้โห กลับมาบ้านแล้ว feel ได้เรื่องได้ราว ฮะ พ่นฆ่าเชื้อโรคอ่ะหนูอะ ผมไม่รู้จักกับคนในหอเราเลยครับ หอพักรวมอะ โมโห เพราะเรามีเพื่อนแก๊งเดอะคิดอยู่แล้วไง ที่ผมพาไปพาที่แล้วแล้วแหละ ดู ผมถ่ายรูปเป็นไอ้นี่ไม่ได้เลยอะให้เขาแบบน่ารักไม่ได้เลยนะอลิสา เขาจะไปทำแบบโมเดลลิ่งอะไรอย่างเงี้ย ต้องตาคมๆ ดูดูทำปาก ทำแบบ งำ กินข้าวไวเนาะ sims สี่อะ sims สองกินโคตรนาน โอเคเรียบร้อย เจ๊บ เคลียร์ทำความสะอาดเจ๊เดินกระทืบเท้าด้วย ผมก็ผ่านหมดแล้วใช่ไหม ก็เหลือ present พรุ่งนี้ homework not start โอเค เราไปหาที่ทำการบ้านกันดีกว่าครับ นี่
Oh,
ต้องทำทั้งหมดสาม
Bahira Pomeray.
สามเล่ม แล้วก็สอบอีกประมาณ สี่ วันครับ ต้องสอบ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ต้อง present ให้ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวผมไม่ได้อันนี้นะ ไม่ได้ที่สองทำนองเนี้ย ไป เราไปหาที่นั่งแบบ chill ทำการบ้านดีกว่า ในมหาลัยมันมีแบบที่สวยๆไหม มันก็มีแค่ตรงเนี้ยเนาะเนี่ย ที่มานั่งได้ไง มุมนี้มุมข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย มุมตรงนี้ มันจะขวางคนอื่นป่ะหรือว่ามุมทางนี้แบบดูเก่าๆคลาสสิก โอเคงั้นมาตรงนี้ ผมมีเก้าอี้ให้เขาแล้ว เอาไว้ปิกนิกนั่งเล่นได้ แต่อาหารไม่มีทำไม่ได้ทำอาหารให้เขาเจ้าโคตรเซ็ง แล้วก็สามารถลงเก้าอี้ตรงนี้ได้ทำนองนี้ แต่ต้องให้เขามาอยู่ตรงนี้ไง ผมไม่สามารถลากลงไปได้ อันนี้ทิ้งได้ไหม ไม่ได้ เซ็ง อันนี้มันหอดนตรีเหรอ ทำไมได้ยินเสียงเป็นคนเล่นดนตรีแถวนี้วะ หอดนตรีเหรอ อ๋อ โอเค เสียงแบบอึกกระทึกคึกโครมมาเลย
Oh, him boy.
เชิบมาแล้วก็วาง มันวางได้ทุกที่แหละครับ เนี่ยเห็นปะ แล้วก็นั่งชิลทำการบ้าน ชิลๆตรงนี้ได้ สามวิชาที่เราต้องไอ้นี่
Ah, Waga.
ฮะ
Ugh.
อารมณ์ไม่ดีด้วย นี่เห็นไหมแล้วก็มีที่นั่งชิล นั่งปิกนิกได้ครับ สไตล์การเล่นผมมันเปลี่ยนไปแล้ว ตั้งแต่ลง ReShade อะ เพราะผมต้องการจะดูบรรยากาศรอบๆตัวเขาไง feel มันดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องมีเก้าอี้ปิกนิกให้เขาตัวหนึ่งผมซื้อให้เขาเนี่ย ให้เขานั่งชิลตามบรรยากาศต่างๆ แต่นี่มันจะดูเก่าคลาสสิกเนาะ พื้นที่ตรงเนี้ย อะไรอะ อ๋อ มีดาวน์โหลดอะไรไม่รู้ครับ ของใหม่เหรอ เดี๋ยวค่อยทำนาย มีของใหม่มา ให้เราไปดาวน์โหลดด้วยอะไรอย่างงี้
Ugh.
ฮะ
Ugh.
เขาไม่ชอบตรงนี้เหรอ ทำไมอ่ะ วิวมหาลัยมันก็มีแค่นี้หนู แล้วมันต้องมีในเมืองไง ตรงนี้ก็นั่งได้ครับ โอ้โห ต้นไม้ตาย นั่งชิลตรงนี้เนาะ แล้วก็ดูวิวเนี่ย ตรงนู้นน่ะไปไม่ได้ป่ะ วิวสวยๆเลยเนี่ย มีเก้าอี้ไว้ทำเพื่อได้ โคตรเซ็ง มันเป็นพ็อปหลอกครับเนี่ย ถ้าบ้านที่มันเห็นป่ะ คุณภาพไม่ดีอ่ะ บ้านเหมือนกับกระดาษอย่างนั้นอ่ะ ก็คือพ็อปหลอกของเกม sims สี่มันจะประมาณนี้ มันจะมีของที่เข้าไม่ได้เป็นพ็อปไปเฉย แต่ถ้าเราไปเล่นซิมสามอ่ะ เราจะไปทุกที่เลยไงของเกมอ่ะ เราจะสร้างให้ทั้งเมืองเลยครับ อันนี้ก็คือความต่าง gameplay ของ sims สี่กับซิมสามนะ โอเค มืดไหมเนี่ยหนูเอาผีเดิน มันใช่ไหมเนี่ยนาย โคตรชิลเนาะ โคตรชอบเลย นั่งชิลๆทางนี้เลยเนี่ย อย่างสวยโคตรดี แต่ที่ผมพาไปที่แรกอ่ะสวยกว่าเยอะเลยครับ มันจะเป็นเหมือนกับเกาะในป่าไง มีพื้นที่ดีๆโคตรเยอะเลย โคตรชอบ วันนี้เราต้องปั่นงานให้เสร็จครับ ตอนนี้มันทุ่มครึ่งใช่ไหม ต้องรีบปั่นงานให้เสร็จสามวิชา เพราะพรุ่งนี้ผมจะต้อง present ให้ได้ เราจะได้รอสอบอีกสามวัน เราก็จะได้เกรดแรกละ จี พี เอ สามตัวแรก ในที่สุด ฮะ อ๋อมีจักรยานในการปั่นชิลและหนูอะเขาไม่ได้อยู่หอนอนรวมกับเราปะคนเนี้ยจำไม่ได้แล้วอะโอเค เรียบร้อย จะทิ้งอีกแล้วนะ จะทิ้งอีกแล้วนะ ไป เก็บด้วย สายปิกนิก สายปิกนิก สายท่องเที่ยว เอ่อ กลับบ้านครับ เราไปทำที่บ้านดีกว่า เพราะเขาง่วงนอนแล้ว จะได้ไปนั่งชิลที่บ้าน น่าจะดีสุด นี่อย่างเงี้ยสนุกอะ <laughs> ให้คนชอบ อ่า กลับบ้าน บรรยากาศรอบบ้านผมว่าก็ดีแล้วเนาะ มันก็ดูสวยดีอะ จะนั่งตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ย อยากนั่งทำกันบ้านตรงไหนก็แล้วแต่เราเลย นั่งทำข้างบนก็ได้เนี่ย บรรยากาศโคตรได้ โคตรชิล มันต้องเล่นแบบสายนี่เลยเนาะ
Hey.
adventure น่าจะมันโคตรอะ แล้วก็มีกระเป๋าไอ้เก้าอี้อันหนึ่งครับไว้นั่งชิล
Oh, Ladish.
กับกระเป๋าปิกนิกอันหนึ่งไว้กินอาหารอะไรเงี้ย น่าสนนะ เล่นสาย adventure น่าจะมัน ไม่ bug แล้วบันไดผมแก้เรียบร้อย โอเค สวย ฮึ ตอนนี้มันไม่มีไฟเลยมันมืดจังนาย โอเคไป อีกสองวิชาสองเล่มที่เราต้องทำ
Uh-huh.
ผมเรียบร้อยไปหนึ่งแล้วนี่
Uh?
complete มันไม่น่าจะเรียนแล้วเนาะอ๋อเรียนอีกรอบหนึ่งครับนี่ไง แล้วก็สอบอีกสามวันน่ะ เดี๋ยวเราทำอันนี้เสร็จปุ๊บอะการบ้านสามเล่มอะแล้วเราก็ไป present พรุ่งนี้ใช่ไหมแล้วก็มะรืนก็คือไปเรียนอีกรอบครับ แล้วก็สอบแหละ เราก็จะผ่านเกรดสามตัวแรกของเราคอยเครดิต
Khalifa.
งั้นเดี๋ยวเราก็รอกัน ทำอันนี้เสร็จก่อน ปั่นงานมีกาแฟกินหนูอะตรงนู้นอะสบายเนี่ย เอาให้เสร็จไปเลยไงเพราะผมจะได้แบบนอนแบบมีความสุขให้เขาอ๋อกาแฟบิลด้วยกาแฟบิล โคตรฮิปสเตอร์อะหนูอะ
Yanasej.
แกอารมณ์ไม่ดีตลอดพี่แก จะปากเบี้ยวตลอดนะ หนูอลิสาผมอะ ดู ปากสั่นปากสั่นแก
Ugh.
โอเค ไหวไหมเนี่ยหนูอะกาแฟแก้วเดียวจะหลับแล้วนะดู เหลืออีกวิชาหนึ่งครับที่ต้องไอ้นั่นไง ที่ต้องทำอะการบ้านอะ ดันมาทำมาสุดท้ายมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับโคตรชีวิตจริงเนาะ ลุยกันมาสุดท้ายเนี่ยมันจะแบบข้ามวันข้ามคืนตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว ผมเหลืออีกวิชาหนึ่งที่ต้องทำโอเคได้อยู่ได้อยู่ จึ๊บ อ่ะฮะ แล้วเดี๋ยวนอนสักสามชั่วโมงไป present ครับเพราะว่า present มันจะมีเวลาไง ฮะ cannot be sold quality pool ไม่เป็นไรขอให้ present ก็พอ มันจะเหมือนกับสตาร์ทแปดโมงเช้าแล้วก็ present สุดท้ายก็คือ สี่สามสิบ สี่โมงเย็นน่ะสี่โมงครึ่งอ่ะ ถ้าเรา present ตรงนี้ไม่ทันปุ๊บเราจะไม่สามารถแล้ว เพราะฉะนั้นจะนอนได้แค่สามชั่วโมงไง โอเค ฮะ
Oh.
แล้วมาอาบอะไรกันข้างบนเนี่ยพวกหนูนะโอ้โหไม่ไหวหรอกผมว่าเราต้องนอนสักสามชั่วโมงก่อนนะเนาะ เราค่อยมาทำการบ้านเอา แย่งทำไมเนี่ยโอเค เข้าห้องน้ำกาแฟไม่ดีดเลยเนาะ กาแฟสู้แบบซิมสองไม่ได้กาแฟไม่ดีดงั้นก็นอนสักสามชั่วโมงก่อนครับ เชิบ แล้วเราค่อยตื่นมาจัดการการบ้านต่อครับโอเคเอา อะไรของเขาวะเนี่ยไม่มีเตียงนอนเหรอเอ้า ที่นอนมันไม่มีสำหรับเขาเหรอเอามาออกกำลังกายตรงเนี้ยใช่ไหมเนี่ย ลูกพี่ อ่ะนะคะเข้านอนก่อนครับ จะได้ตื่นอย่างมีความสุขเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้องกล้องเก็บ เก็บหมดอะผมอะ <laughs> ผมมีกล้องอยู่สองตัวเนี่ยโคตรดี เราจะได้รู้ว่าอนาคตเขาจะเป็นอะไรไงเก็บเก็บของไว้ก่อนครับตอนนี้ โอเคป่ะหกโมงเช้าแล้ว ทำการบ้านต่อทำการบ้านต่อ ได้นอนประมาณสามชั่วโมงมั้ง ให้เสร็จให้จบ perfect ไปเลย ชึบ
Mm.
เนี่ยเหมือนซิมเขาเหมือนจะ
Oh, oh, Grasha.
bug นะ ไม่มีที่นอนเหรอโคตรงง เห็นมายืนแบบข้างเตียงเราตลอดไง โอเค
Vobizi Finba.
ผมก็ลงที่นอนเขาให้ครบแล้วนะ มีสองเตียงใช่ไหมแล้วก็ข้างบนอีกสองก็เป็นสี่เอาพังหมดข้างบนโอ้โห เอ ไอ ไม่ดูแลบ้านผมเลยอุตส่าห์สร้างให้สวยๆอ๋อขาดเตียงนึงครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมลงเตียงให้เขาตรงนี้เตียงนึง อ่ะเรียบร้อย คือเวเลตอะของซิมที่นี่มันห้าคนป่ะ ผมมีแค่สี่เตียงไงก็เลยไม่ได้อันนี้ก็ลงอีกเตียงนึงก็เป็นห้าแล้วอ่ะดูดิว่าได้ไหม อันนี้เป็น roommate เรา เราก็จะนอนตรงนี้ประจำไงแล้วก็อีกเตียงนึงก็ครบห้าคน ตัวละครที่ตรงนี้นะ
Dolphins.
ก็ว่าทำไมเขามายืนตรงผมตลอดไม่ไปไหนของเขาเลยยืนทั้งคืนเลยด้วยนะโคตรหลอนน่ะ ตื่นมาตกใจแน่นอนนะ โอ้ย feel ตรงนี้ดีเนาะ โคตรมูจิดู อ้าวหายไง ฮะ ทำไมอะเบื่อหนูอะ เดี๋ยวดูทีวีตรงนี้ก็ได้เนี่ย แล้วก็ไปกินข้าว present แปดโมงใช่ไหมไปสักเที่ยงก็ได้ครับ
Mm-hmm.
กินข้าวเสร็จก็น่าจะเที่ยงพอดีแล้วเราก็ไป present ก็คือ perfect เรียบร้อยหมดที่เหลือก็คือรอสอบ
Bulashaka Teebs.
แจมโอเคอ่ะรอนี้เสร็จก่อนครับ ซิมแกก็มาเสิร์ฟอาหารตลอดเนาะดูโคตรดี ไม่ต้องมานั่งหาโอ้โห feel ตรงนี้โคตรได้เลยเนาะ เชอะใครเป็นแล้วมีคนเน่าที่บ้าน สิบโมงโอเคยังทันอยู่อาบน้ำชิวๆได้อยู่ผมไปอาบข้างนอกแล้วกันนะตรงนี้ มันจะเป็นเหมือนกับว่า ไอ้นี่ครับหออาบน้ำรวมตรงนี้ไง สำหรับคนที่มานั่ง ว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่มีคนว่ายน้ำเลยดูดิ หรือว่ามันติดไอ้ตัวนี้ก็ไม่รู้นะผมอาจจะต้องแก้ไอ้ตัวเนี้ย อืมอย่างเงี้ยให้เขาว่ายน้ำ ชิลได้อะตอนแรกอาจจะลงไม่ได้ครับเพราะว่าติดไอ้ตรงนั้น อย่าแย่งเราเนี่ยพอผมจะไปปุ๊บมันต้องมีคนไป แย่งเราเข้าหรือทำอะไรสักอย่างให้ผมไม่ได้ใช้งานตรงนั้นนะเอา ลบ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 
Safoim.
ฮะ เรามาก่อนนะเนี่ยมาแย่งเราเข้าด้วยโคตรเซ็ง ผมไม่รู้จักทุกคนเลยครับในแก๊งเราอะ ไม่มีคนรู้จักเลยไง โอเคเขา private อยู่ เสร็จแล้วก็ไป present ชึบ เรียบร้อย แล้วก็น่าจะสอบอีกสี่ สี่วันสี่วัน เข้า final โอเคมาเราเรียนเสร็จแล้วครับไปไป present present เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
Ah.
มันเรียนถึงสองโมงห้าสิบห้าเลยอะผมเกือบไม่ทันต้องกลับไป present อาคารเรียนเราอยู่ตรงนี้ครับนี่ไงหอ art หอ art อยู่ตรงนี้ เรียบร้อยไป present แล้ว แล้วก็ได้เท่าไหร่ A จี พี เอ ถ้าผม presentation เสร็จก็คือผ่านไอ้ตัวนี้ไง ที่เหลือก็คือเราต้องรอสอบแล้วครับ อีกสามวัน แล้วก็ทำ homework อีกเล่มนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะผ่านแล้ว เพราะว่าเรียนอ่ะ มันจะสามวันพอดีป่ะ วันศุกร์ พรุ่งนี้เราหยุดครับ ผมจะทำไอ้นั่นน่ะ homework พรุ่งนี้ไง แล้วก็รอสอบ final กัน เอาว่าเทอมแรก ทำไมมันดูแบบตื่นเต้นกับตอนที่ผมเล่นตอนนั้นนะ เอาเข้าไปทะเลาะกับใครในนั้นนะหนูอะ โค <laughs> ตรเซ็ง
Oh.
โอเค เรียบร้อยมา เสร็จแล้วครับ present ผมผ่านเรียบร้อยแล้วนี่ไง
Zoo.
เหลือสอบ
Im.
ปลายภาคอย่างเดียว ที่เหลือก็คือทำการบ้านอีกเล่มหนึ่งแล้วก็รออีกสามวันปะแล้วก็จะเหมือนกับว่าสอบสุดท้ายแล้ว
Winnie
ของปลายภาคแรกนะ เดี๋ยวอีกสามวันผมมาใหม่ครับ พร้อมสอบ final กัน ผ่านสามตัวแรก จี พี เอ เก็บ จี พี เอ เพิ่ม เฮ้ย แม่โทรมา ไว้ก่อนนะแม่นะ ตอนนี้สอบปลายภาคอยู่ เดี๋ยวโทรไปหาตอนคืน เศร้าเลย ทำเสียงแบบ <sighs> เข้าใจแล้วตอนนี้
Phoebe. Vina.
เดี๋ยวแม่ก็มาเผาบ้านหนู ติดคอร์ด โอเค ช่างมัน เดี๋ยวค่อยไปนั่งแก้ที่หลัง ไปทำการบ้านให้เสร็จครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกสามวันผมมาใหม่ พร้อมสอบ final กัน เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรกันนะ มีงาน art เหรอ ศิลปินมาวาดรูปกันเหรอพวกนาย มันมี organization ครับเนี่ย ผมพามาดูไง Art Society ก็คือกลุ่มของ art นั่นแหละทำนองเนี้ย ผมก็พามาดู มันจะมีไบเชสเตอร์กับอีกมหาลัยนิวฟอกบูรีตรงนี้มันจะเหมือนกับว่าเป็นเป็นอีเวนต์พิเศษที่เราสามารถมาวาดรูปได้อะไรอย่างเงี้ยครับเจอ pop art มา
Panib?
เราสามารถขายได้ป่ะถ้าเราทำ art เสร็จอะมีนางแบบมาแล้วไง เฮ้ย มันต้องวาดแบบไอ้นี่นี่เนาะ เดี๋ยวนะ
Oh.
อันนี้มันไอ้นั่นไม่ใช่ คนละอันกัน เราต้องวาดอันนี้ครับ หรือไม่ก็เป็นไอ้นั่น
Sapoma.
landscape อะ มีคนอุตส่าห์มาแต่คนวาดคนละอันกัน นี่ก็มีคนมาวาดนี่ไงไอ้ skill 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 ที่จริงเราต้องวาดอีกแบบหนึ่งครับ วาดผิดเอาใหม่
Zero Flizzo.
หิวข้าวอ่ะหนูฮะ
Dunba.
แล้วอารมณ์ไม่ดีตลอดเลยนะอลิสาช่วงเนี้ย
Oh.
เอาเป็นอ่ะ
Shimbagra. Nave.
เชบต้องเสียเงินนะเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกับว่าไอ้นั่นครับ กิจกรรมพิเศษประจำมหาลัยผมเพิ่งรู้ไงเพิ่งเห็นลืมไปแล้วว่ามันมีกิจกรรมตรงนี้ ก็มีดีเบตไอ้ไบเชสเตอร์มาแข่งกีฬากันอะไรทำนองนี้ครับ ไอเหมือนกับว่าองค์กรลับอ่ะผมจะไม่ทำให้ดูแล้วเพราะผมเคยทำแล้วองค์กรลับ มันจะต้องเป็นเหมือนกับว่าไปอะไรอธิธงอธิษฐานอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เข้าเหมือนกับ Secret Society ได้ ซึ่งผมเคยทำไปแล้วไง มันไม่ค่อยสนุกอะไอตรงนั้นนะ ฮะ อารมณ์ไม่ค่อยดีเลย
Oh, Kambifa.
เนี่ย อลิสาอารมณ์แบบแย่มากอะช่วงเนี้ย
Oh, Agnoosh.
ดู
Huh.
เหมือนกับเขาไอ้นั่นครับ หมด
Bosh.
ความเป็นแม่มดไปแล้วอ่ะ มันก็เลยติดบัฟตัวหนึ่งอะ
Oh, Gathara.
อารมณ์เขาก็จะเหมือนกับไม่ดีตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
Xenohorn.
ดูแลโคตรยากตอนนี้อลิสา
George
ขึ้นขึ้นลงลงนะ
Darwin. Sibler.
โอเค ให้เขาวาดรูป
Ugh.
หนูคนนี้เก่งเนาะ
Yeah.
ขึ้นเป็นโครงรูปได้เลย
Wamish Gorsai Flazzle Vilpa.
โคตรเจ๋ง
Uh, Bebso.
เอายังวาดไม่เสร็จเลย โอ้เซ็ง อีเวนต์มันหมดไปก่อน โอเคกลับบ้านละ ยังเสียเงินไปต้องสองร้อยผมไม่ได้รูปคืนเลย ดันมาว่าช้าไปหน่อยไง ผมเพิ่งเห็นครับ โอเคกลับบ้านแล้วก็รอสอบกันครับ ปลายเทอม ก็จะจบแล้ว เรียบร้อยสำหรับเทอมแรกของเรานะ เดี๋ยวรอช่วงสอบเลยครับ ดูว่าเราจะได้ จี พี เอ รวมเท่าไหร่ เพราะผมก็ไม่พลาดการเล่าเรียนนะ ไม่เคยพลาดคอร์สเลยอะไปเรียนตลอดตามคลาสอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูกันครับ หลังจากสอบเสร็จว่าเป็นยังไง ให้เขาพักผ่อนก่อน ช่วงนี้อลิสาอารมณ์ไม่ดีอย่างแรงดูดิ ติดแดงบึ้มบั้มไปหมด ต้องมานั่งดูแลเขาอะตอนนี้ โอเคไปครับ พร้อมสอบแล้วอลิสาหนู ลุย
Ha ha!
โอ้ เอาเอา ชิ
How's
ยังวาดรูปไม่เสร็จเลย
<laughs> Oh.
แล้วดูขี่ไม้กวาดไม่เก่งสักทีหนูอะโอเคมาพร้อมสอบอีกสามสิบสามนาทีครับ เรามายืนรอเลยว่าเราเป็นแม่มดจัดไป เรามาดูกันครับว่าเกรด final เป็นไงสำหรับเทอมหนึ่งนะ จัดไป ยี่สิบหกนาที มันตื่นเต้นจังวะ ผมว่าผมทำทุกอย่างผ่านหมดเลยไง แต่มันจะไป Presentation แหละเนาะที่เกรด Quality มัน bad อะอาจจะมีปัญหา ผมจะดูว่าเทอมนี้ผมได้ จี พี เอ เท่าไหร่ครับ รอดู ไป ลุย เรียบร้อยผ่านหมดแล้ว อันนี้ก็คือ last day แล้วครับ วันสุดท้ายแล้วของการเล่าเรียนของเรา ผมทำทุกอย่าง complete สวยงามเสร็จเรียบร้อย เอาไปดูครับว่าเขาจะตัดเกรดยังไงนะ มันน่าจะตัดห้าโมงปะ ตอนนี้เราก็เที่ยวเล่นชิลได้แล้ว หาอะไรกินไหม มันจะมีร้านอาหารอยู่แถวๆเนี้ย ข้างบนตรงนู้นนะ ไม่ต้องทำงานแล้วครับ โอ้โห ปั่นงานอยู่สองวันเนาะ โคตรมัน อลิสาเป็นแม่มดเนี่ยดูแลยากโคตรอะ มันจะไม่เหมือนกับเราเล่นคนปกติเขาครับ
Ooh, Reba.
อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ย
Ah.
ดูว่าเทอมแรกเขาเป็นยังไงมั่ง จี พี เอ เขา ฮะ น่ารัก กินในนี่ไหมหนูอะ ฮะ ขนมปัง มินนี่โทรมา ขอคำปรึกษาหนูอะ เขาออนมี
Ooh, uh, Walbeesh, Onixao,
เพื่อนโทรมาทุกวันเลย
Yerblick.
ช่วงเนี้ย
Wesha.
เอาไปไหนอะหนูอะ อ๋อไปหาเพื่อน เอาอาหารผม มันเปลืองตังค์ไว้เนี่ย เราไปหาเพื่อนเราครับ โอเค ไปช่วยเพื่อนเราไง ไม่เป็นไร อดกินข้าวอีก กลับไปกินที่บ้านก็ได้ว่าผม เรียบร้อย final grade มาแล้วครับ เป็นไงมั่ง ได้ A สาย art โอ้โห ได้ C กับได้ D อันที่สอง โคตรเซ็งเลย ผมว่างาน present เราไม่ผ่านเลยเนาะ แล้วก็งานกลุ่มผมไม่ได้เข้าไปดูเลยอะก็คือเกาะเพื่อนไปนี่ไม่ดีครับ อย่างเงี้ยไม่ดี ผมก็ได้รวมที่ B ป่ะ จี พี เอ รวมในเทอมแรก ไม่เป็นไร เทอมหน้าเอาใหม่ครับ โอเค วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ไปสายอ่ะ เทอมหน้าก็คือ art ต่อไป สามวิชาเหมือนเดิมครับ แล้วก็ optional ผมจะไม่เอา เพราะว่าแค่นี้ก็เรียนลำบากแล้ว คือถ้าจะเรียนเสริมก็ไปทางเปียโนอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนให้เขาไง ก็เลยเรียนแบบคลาสหลักไว้ก่อนน่าจะดีสุด ชึก อยู่ที่เดิม อ่ะฮะ แล้วก็ จ่ายอีกแปดร้อยป่ะ ผมมีเงินอยู่ จ่ายไปเลย เรียบร้อย โอเค สำหรับการศึกษาเทอมแรกของเขาก็ประมาณ โอ้โห โทรมากันใหญ่เลยพวกหนูฮะ โทรมาไม่หยุดไม่หย่อนก็ประมาณนี้ครับ แล้วค่อยมาลุยกันต่อในเทอมที่สองเอ้ย ไอเครดิตรอบสองผมได้เก็บได้สี่ตัวแล้ว ก็คือเก็บเทอมละสามตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆไงปะ เพื่อนโทรมาใหญ่เลยเว้ย ไม่ไปหรอก แล้วค่อยมาเจอกันต่อ part หน้า กับหนูอลิสา เช่นเคย เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝาก subscribe Like Comment หรือแชร์วิดีโอนี้ให้ผมด้วยนะครับ เพราะมันเป็นกำลังใจสำคัญในการทำวิดีโอต่อๆไปของผม ถ้าชื่นชอบสไตล์นี้ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เราจะได้รู้จักกันมากขึ้น ทำนองนี้ครับ โอเค วันนี้หวังว่าทุกท่านคงโชคดี แล้วค่อยมาเจอกันต่อ part หน้ากับ เอ็ม เจ เช่นเคย ไม่ไหวแล้วเขาอะให้เขากลับไปพักผ่อนแล้ว วันนี้ ไปแล้วครับผม จัดงานกีฬาหน่อยวะพวกนาย ไม่ไหวแล้วเนี่ยปวดห้องน้ำ ชิน่าสงสารนะ